จงแยกตัวประกอบของพหุนามต่อไปนี้ ข้อหนึ่งนะคะ เป็น m แล้วก็วงเล็บ n บวกสามบวกกับห้าวงเล็บ n บวกสามนะ ข้อนี้เราก็จะดึงตัวประกอบ เหมือนข้อที่ผ่านๆมา การแยกตัวประกอบก็คือแยกให้มันอยู่ในรูปที่คูณกันนะคะ ก็คือทำให้มันอยู่ในรูปที่คูณกัน ก็อย่างมาดูที่ข้อหนึ่ง อันนี้พี่จะเรียกว่าเป็นพจน์แรกนะ อันนี้คือหนึ่งพจน์ นี่คือก้อนหนึ่ง อันนี้คือก้อนหนึ่ง เห็นไหมคะว่าก้อนแรกเนี่ยเป็น m คูณกับวงเล็บ n บวกสาม อันที่สองก็เป็นห้าคูณกับวงเล็บ n บวกสาม เพราะฉะนั้นแสดงว่าอะไร แสดงว่า n บวกสามเป็นตัวประกอบของทั้งพจน์แรกแล้วก็พจน์ที่สอง ฉะนั้นเราสามารถดึง n บวกสามออกมาได้ แล้วก็ดึง n บวกสามออกมาใช่ไหมคะ ฉะนั้นวงเล็บแรกจะเหลืออะไร ก็จะเหลือแค่ m ตัวเดียว ส่วนวงเล็บที่สองก็จะเหลือแค่ห้าตัวเดียว ข้อนี้ก็จะแยกตัวประกอบได้เป็น n บวกสามคูณกับ m บวกห้านะคะ ถ้าเกิดว่าสมมติอยากเช็คคำตอบวิธีคูณกลับไปก็คือ เนี่ย พจน์แรก อันนี้เราเจอทั้งก้อนเลยนะคะ มันจะเป็น n บวกสามคูณกับ m ส่วนอันที่สองก็คือ n บวกสามคูณกับห้าก็จะได้เป็นพจน์หลัง นี่นะ นี่คือวิธีการดึงแบบละเอียด โอเค ทีนี้มาดูที่ข้อที่สอง ข้อสอง อันนี้ก็คือพจน์แรก นี่พจน์ที่สอง แล้วก็จะเห็นว่าทั้งสองพจน์มีตัวประกอบ ก็คือ x บวก y ซึ่งเราสามารถดึง x บวก y ออกมาได้ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราก็จะดึง x บวก y ออกมา วงเล็บหน้าก็ต้องเป็น x บวก y คูณกับ z ก็จะได้กลับไปเหมือนเดิม ส่วนวงเล็บหลังมันไม่ต้องคูณเลยเลย แต่ว่าการที่ไม่คูณอะไรเลย มันแปลว่าตรงก้อนเนี่ย มันคูณหนึ่งอยู่ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ก็จะเป็น x บวก y คูณกับวงเล็บ z แล้วก็ลบหนึ่ง ก็คือตรงนี้เราดึง x บวก y ออกมาแล้วสำหรับคนที่ช้าหน่อยนะ z มันก็จะต้องเหลือ z ลบหนึ่ง ก็เหมือนตรงนี้ค่ะ x บวก y ทั้งก้อน แล้วพอคูณกลับไปก็จะเป็น x บวก y คูณ z แล้วก็ลบกับ เพราะตรงนี้เราก็มีเครื่องหมายลบใช่ไหมคะ ลบกับ x บวก y คูณหนึ่ง ดูออกไหมคะ ตรงนี้นะ x บวก y คูณ z ลบกับ x บวก y ต่อไปข้อสาม สี่ t คูณ a บวก b ลบ s คูณกับ a บวก b อันนี้ตัวประกอบร่วมของมันก็คือ a บวก b นะ ฉะนั้นเราก็จะดึง a บวก b ออกมา เพราะฉะนั้นถ้าจะคูณกลับไป ก้อนแรกก็คือ a บวก b ต้องคูณกับอีก สี่ t เพื่อจะได้ก้อนหลังมันจะต้องเป็นลบ s คูณกับ a บวก b ฉะนั้นเราก็ต้องใส่เข้าไปอีกลบ s เร็วขึ้นแล้วนะ ก็ทันไหม ตรงนี้ก็จะเป็นทั้งก้อนเวลาคูณคูณทั้งก้อน a บวก b คูณกับ สี่ t ก็จะได้ก้อนหน้าออกมา แล้วก็ลบกับ s คูณ a บวก b ก็จะเป็นพจน์หลังนะคะ ข้อนี้ตัวประกอบร่วมคืออะไร ข้อสี่นะ โจทย์บอกว่า สี่ y กำลังสองบวกสามคูณ y บวกกับหกคูณกับ สี่ y กำลังสองบวกสาม ตัวประกอบร่วมของมันก็คือ สี่ y กำลังสองบวกสาม ฉะนั้นเราก็ดึง สี่ y กำลังสองบวกสามออกมา เพราะฉะนั้นพจน์แรกมันจะเป็น สี่ y กำลังสองบวกสาม ต้องคูณกับ y ฉะนั้นก็ใส่ y เข้าไปอีกตัว บวกกับพจน์หลังจะต้องคูณกับหก แล้วก็ใส่หกเข้าไป ก็จะเป็น สี่ y กำลังสองบวกสาม อย่าลืมนะทั้งก้อน คูณกับ y ก็จะได้เป็นก้อนแรก บวกกับหกคูณกับ สี่ y กำลังสองบวกสาม ก็จะได้เป็นพจน์หลังนะคะ ต่อไปข้อห้า a คูณกับ b ลบ สาม c บวกกับ x คูณกับ b ลบ สาม c ข้อนี้ตัวประกอบของมันก็คือ ตัวประกอบร่วมก็คือ b ลบ สาม c ฉะนั้นเราก็จะดึง b ลบ สาม c ออกมา เพราะฉะนั้นข้างในก็จะต้องเหลือเป็น ทำให้เร็วขึ้นนะ ก็จะดูข้างหน้าข้างในเหมือนกันแล้วนะ ข้างหน้าข้างหลังก็เลยต้องเป็น a บวก x เพราะยังเหลืออีก a บวก x เพราะมันเป็น b ลบ สาม c แล้วก็นี่คูณ a ก็ได้เป็นพจน์หน้า แล้วก็บวกกับ x คูณกับ b ลบ สาม c ก็ได้พจน์หลัง ถ้าเกิดว่ามองให้ง่ายขึ้นก็เหมือนดึง b ลบ สาม c ออกมา แล้วข้างในก็ยังต้องบวกกันเหมือนเดิม คือเหมือนดึงตัวประกอบออกมาเฉยๆอะค่ะ โอเค มาดูข้อหก ข้อหกเป็น ax บวก by บวก bx บวก ay ข้อหกอันเนี้ย เขาไม่ได้จัดมาให้เราเป็นวงเล็บ แต่ว่าเขาให้เราจัดให้อยู่ในรูปของการคูณกัน ฉะนั้นเราจะต้องจับคู่ให้มันก่อนนะ มันจับคู่ได้หลายแบบ แต่ว่าอันนี้พี่จะจับคู่เป็น A คู่กับ A แล้วให้ B คู่กับ B นะ เราจะจับคู่สองคู่นี้นะ ฉะนั้นเราจะเขียนเรียงใหม่ ให้มันใกล้กันเป็น ax บวก ay บวกกับ bx บวก by ตรงนี้ไม่มีเลยนะ แค่เขียนใหม่เฉยๆ ทีนี้มาดูที่ก้อนแรก ก้อนแรกตัวประกอบร่วมของมันคือตัว a ใช่ไหม ฉะนั้นเราก็ดึง a ออกมา ข้างในก็เลยต้องเหลือเป็น x บวก y นี่สำหรับคนที่ไม่ทันก็จะเป็น ax บวก ay นะ เวลาคูณเข้าไป แล้วก็บวกก้อนหลังก็คือดึงตัว b ออกมาได้ ข้างในก็เป็น x บวก y แล้วเราก็จะเห็นว่าทั้งพจน์แรกแล้วก็พจน์หลังอะมี x บวก y เหมือนกัน ฉะนั้นเราดึง x บวก y ออกมาได้ เพราะฉะนั้นข้างในก็จะเหลือเป็น a บวก b ทันนะตรงนี้ x บวก y มันมีเหมือนกัน แล้วก็นี่เอามาตรงนี้ แล้ววิธีทำกลับไปตรงนี้ก็คือเป็น x บวก y คูณ a บวกกับ x บวก y คูณ b นะคะ ต่อไปข้อเจ็ด ห้า a ลบ สิบ x บวก ab ลบ สอง bx ข้อนี้นะ ก็คือยังใช้การดึงตัวประกอบเหมือนเดิม ข้อนี้เราจะเอาพจน์ที่มี a ไว้ด้วยกัน แล้วก็พจน์ที่มี x ไว้ด้วยกัน คือ มันจัดได้หลายแบบอะแล้วแต่ว่าเราจะมองแบบไหน อ่า ก็เขียนใหม่นะ มันก็จะเป็น ห้า เอ บวก เอ บี ลบ กับ สิบ เอ็กซ์ บวก สอง บี เอ็กซ์ ตรงนี้คือเอาเครื่องหมายคูณเข้าไปก็จะเป็นลบ สิบ เอ็กซ์ ลบ สอง บี เอ็กซ์ นะ ก็คือได้ตามโจทย์เลย แล้วก็ดึงตัวประกอบของแต่ละอันก่อน อันนี้ตัวประกอบร่วมของมันก็คือ a แล้วก็ดึง a ออกมา เพราะฉะนั้นข้างในก็จะเหลือเป็น ห้า บวก b หรือก็คือ b บวก ห้า ลบกับ อันนี้มี x เหมือนกันทั้งสองอัน แล้วก็มีสองด้วย เพราะอันข้างล่างก็มีสอง ฉะนั้นเราก็จะดึงทีละ สอง เอ็กซ์ เลย สอง เอ็กซ์ ทำยังไงเป็น สิบ เอ็กซ์ ก็คือตรงนี้ก็ต้องเป็นอีกห้า บวกกับข้างหลังคือ สอง บี เอ็กซ์ ฉะนั้นเราก็ต้องใส่อีก หนึ่ง b ทีนี้มาถึงตรงนี้แล้ว ทั้ง b บวกห้าก็เป็น ตัวประกอบร่วมของ ทั้งสองพจน์นะ ฉะนั้นเราก็จะดึง b บวกห้าออกมา ฉะนั้นข้างในเราจะต้องเหลือเป็น a ลบ สอง เอ็กซ์ นะคะ สำหรับคนที่งงก็คือ b บวกห้าเนี่ยคูณ a ก็จะได้เป็น b บวกห้าคูณ a ลบ b บวกห้าคูณ สอง เอ็กซ์ ก็จะได้ตาม บรรทัดข้างบนแล้วนะ ก็คือคำตอบของข้อนี้จะเป็น b บวกห้าคูณ a ลบ สอง เอ็กซ์ เนี่ยถ้าเกิดว่าเราคูณแจกแจงเข้าไปก็จะได้เป็นแบบบรรทัดแรก ต่อไปข้อแปด เอ็น เอ บวก สาม บี บวก เอ็น บี บวก สาม เอ ข้อนี้พี่จะเอา ที่มี n อยู่ด้วยกัน แล้วก็ที่มีสามอยู่ด้วยกัน คือเราจะจับคู่อะไรก็ได้อะ จับคู่คู่ไหนก็ได้อะ แต่ว่าต้องให้มันมีตัวประกอบร่วมเหมือนกัน เพราะว่าเราจะได้ดึงออกมาได้ ก็จะเป็น เอ็น เอ บวก เอ็น บี บวกกับ สาม เอ บวก สาม บี พอได้จากตรงนี้ ก็เมื่อกี้เราก็คือตั้งใจดึงจัดรูปอย่างเงี้ยเพื่อที่เราจะดึง n ออกมา ส่วนข้างหลังเราจะดึงสามออกมาใช่ไหมคะ คือจัดยังไงก็ได้ให้มันดึงออกมาได้นะ อันนี้เราก็จะดึง n ออกมา เพราะฉะนั้นข้างในก็จะเหลือเป็น a บวก b ข้างหลังเราดึงสามออกมา ข้างในก็จะเหลือเป็น a บวก b ก็จะเห็นว่า a บวก b เป็นตัวประกอบร่วมของทั้งสองพจน์ ก็ดึงออกมาอีกรอบ เพราะฉะนั้นข้างในก็จะเหลือเป็น n บวกสามนะคะ นี่ก็คือ a บวก b คูณ n บวกกับ a บวก b คูณสาม ต่อไปข้อเก้า x y ลบ s t ลบ x t บวก s y ก็เหมือนเดิม อันนี้พี่เอาพจน์ที่มี x ไว้ด้วยกันละกัน แล้วก็ที่เป็น s ไว้ด้วยกัน คือเวลาเราจับคู่เราต้องมองนะว่าแบบให้มันมีอะไรเหมือนกัน เนี่ย อย่างถ้าเกิดสมมุตินะ เรา x y ลบ s t อย่างเงี้ยไว้ด้วยกัน ก็คือมันคู่กันไม่ได้เลย ไม่มีอะไรที่มันดึงออกมาได้เลย แต่ถ้าเราจัดอย่างนี้เป็น x y ลบ x t อย่างเงี้ย เราก็จะดึง x ออกมาได้ใช่ไหมคะ อันหลังก็เป็นดึง s ออกมาได้ โอเคก็เป็น x y คู่ของมันก็คือลบ x t บวกกับ s y ลบ s t ก้อนแรกดึง x นะ อันหลังดึง s ก็จะได้เป็น x ดึง x ออกมา คูณกับ y ลบ t บวกกับอันหลังดึง s ออกมา ก็เป็น s คูณกับ y ลบ t พอมาถึงตรงนี้ y ลบ t ก็เป็นตัวประกอบร่วม ก็ดึง y ลบ t ออกมา แล้วก็ต้องเป็นข้างในก็เหลือเป็น x บวก s มองออกแล้วนะว่าตรงนี้ก็คือเนี่ย y ลบ t คูณ x แล้วก็บวกกับ y ลบ t คูณ s ข้อต่อไปข้อสิบ ข้อสิบ n กำลังสอง m บวก n กำลังสอง p ลบแปด m ลบแปด p ข้อนี้นะ จับอย่างนี้เลยก็ได้ คือตัวไหนเด่นที่สุดก็ให้มองอันนั้นอะให้มันอยู่ด้วยกัน หลักการมองมันไม่ยาก ก็อันเนี้ย ดูสิ n กำลังสองมันแบบโดดเด่นมาก มันต้องอยู่ด้วยกันแน่ๆ แปดก็ให้มันอยู่ด้วยกัน แล้วก็เรียงตามนี้ไปเลย ฉะนั้นข้อนี้ ผลข้างหน้าดึง n กำลังสองออกมา ก็จะเป็น n กำลังสองคูณกับ m บวก p ก้อนหลังนี่เราดึงลบแปดออกมาเลยนะ เพราะฉะนั้นข้างในก็จะเหลือเป็น m บวก p เหมือนกัน เพราะว่าเราดึงลบแปดเข้ามาเนี่ย เวลาเราคูณแล้วก็คูณเครื่องหมายกลับไปด้วย ก็จะได้เป็นลบแปด m ลบแปด p ก็จะได้เหมือนโจทย์ เพราะฉะนั้นสองอันนี้เราก็ดึง m บวก p ออกมาอีกรอบ เพราะฉะนั้นข้างในก็จะเหลือเป็น n กำลังสองลบแปด ก็คือเนี่ย m บวก p แล้วก็คูณกับ n กำลังสองในอันแรก แล้วก็ลบกับ คูณลบกับแปดคูณกับ m บวก p นะ ต่อไปข้อสิบเอ็ด ข้อสิบเอ็ดก็จับอย่างนี้เลยแล้วกันเนี่ย b กำลังสองเหมือนกัน อันนี้หกเหมือนกัน ก็จัดตามนี้เลย อันนี้ก็คือดึง b กำลังสองออกมา ก็จะเป็น b กำลังสองคูณกับ a ลบ c ข้างในก็จะเหลือเป็น ดึงลบหกออกมา ข้างในก็เหลือเป็น a บวก c คนที่ไม่ทันตรงนี้นะ ก็คือเนี่ยมันเป็นลบหก a ใช่ไหมคะ แล้วก็ดึงลบออกมาด้วย ก็จะเป็นลบหก แล้วก็เวลาคูณกลับเข้าไปก็จะเป็นลบหก a อืม ขอโทษนะคะ ตรงนี้ข้างหลังต้องเป็นเครื่องหมายลบ ตรงนี้เครื่องหมายลบนะ คือมันจะต้องเป็นลบหก a บวกหก c เพราะเวลาเราคูณเราคูณเครื่องหมายไปด้วย ตรงนี้ก็เป็นลบหก a และนี่ลบเจอลบก็เป็นบวก ก็จะเป็นบวกหก c ทีนี้เราก็ดึง a ลบ c ออกมาอีกรอบ ฉะนั้นข้างในเราจะเหลือเป็น b กำลังสองลบหก ซึ่งได้จากการเนี่ยดึง a ลบ c ออกมา พอคูณเข้าไปเป็น a ลบ c คูณกับ b กำลังสอง ลบกับหกคูณกับ a ลบ c ก็จะได้แบบบรรทัดข้างบน ต่อไปข้อสิบสอง ข้อสิบสองนี่จะจับคู่ยังไงดี จับอย่างนี้เลยก็ได้ เพราะว่าเราลองดูนะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราดึง x ออกมาตัวหนึ่ง พจน์แรกก็จะเป็น สอง x กำลังสองลบหนึ่งใช่ไหม เนี่ย มันก็จะคล้ายๆกับอันนี้เลย ถ้าเกิดว่ายังมองไม่ออกก็เหมือนอันเนี้ย ถ้าดึงเจ็ดออกมา มันจะเป็นสอง หนึ่ง อันนี้ก็เป็นสอง หนึ่ง สัมประสิทธิ์มันนะนะ เนี่ย จะเป็นสอง หนึ่ง อันนี้เป็นสอง หนึ่ง ฉะนั้นถ้าเกิดดึงออกมา มันน่าจะได้ตัวประกอบรวมแน่ๆ แล้วก็เลยจัดอย่างนี้เลย พจน์แรก ดึงออกมาได้กี่ x คะ ได้หนึ่ง x นะ ก็จะเป็น x คูณกับ สอง x กำลังสองลบหนึ่ง ทันไหมตรงนี้เวลาคูณเข้าไปก็ สอง x กำลังสามลบ x ก็คือข้างหน้ามี x สามตัวข้างหลังมีตัวเดียว ฉะนั้นเราก็เลยดึงออกมาได้แค่ตัวเดียว แล้วก็บวกกับ อันนี้ x กำลังสอง อันข้างหลังไม่มี ฉะนั้นดึงออกมาไม่ได้แล้วนะ แต่ว่าอันแรกเป็นสิบสี่ อันที่สองเป็นเจ็ด ซึ่งตัวที่หารลงตัวทั้งสองอันก็คือเลขเจ็ดนะ ฉะนั้นเราก็ดึงเจ็ดออกมา คูณกับก็เป็น สอง x กำลังสอง ทำไงให้ได้ลบเจ็ดก็คือคูณกับลบหนึ่ง ก็จะได้เป็น x บวกเจ็ด คูณกับ สอง x กำลังสองลบหนึ่ง ก็เหมือนเดิม ก็คือ สอง x กำลังสองลบหนึ่ง คูณ x แล้วก็คูณกับบวกเจ็ดต่อไปข้อสิบสาม a กำลังสองลบสอง b ลบห้า a กำลังสามบวกสิบ ab ข้อนี้เราก็จัดอย่างนี้เลยละกัน และอันข้างหลังเราจะดึง ห้า a ออกมานะคะ อันข้างหน้าดึงไม่ได้แล้ว แต่ข้างหลังดึง ห้า a ออกมาได้ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะ เพราะดึงออกมาไม่ได้ เป็น a กำลังสองลบสอง b อันข้างหลังเราจะดึง ห้า a ออกมาใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ให้เครื่องหมายเหมือนกัน เราก็เลยดึงลบ ห้า a แล้วก็คูณกับ a บวกกับ สอง b เราก็จะได้แบบข้างบนเนี่ยเป็นลบห้า ตรงนี้เป็นกำลังสองนะคะ เป็นลบ ห้า a กำลังสาม แล้วก็ลบ สิบ ab อืม ขอโทษค่ะ ตรงนี้ก็ต้องเป็นเครื่องหมายลบ ต้องระวังนะ การคูณเครื่องหมาย ต้องรอบคอบ อันนี้ก็จะเป็นลบ ห้า a กำลังสาม แล้วก็บวก สิบ เอ บี ฉะนั้นเราก็จะได้ a กำลังสองลบ b เหมือนกัน แล้วก็ดึง a กำลังสอง ลบ สอง บี ออกมาเลย ข้างในเราก็จะเหลือเป็น หนึ่งลบ ห้า a อันเนี้ยที่เหมือนไม่มีอะไรคูณก็คือคูณหนึ่งอยู่ นะคะ ต่อไปข้อสุดท้าย ข้อสิบสี่ ข้อสิบสี่นะ x กำลังสามลบ x กำลังสาม y บวก y กำลังสอง z ลบ y กำลังสอง ข้อนี้ก็มองง่าย เราจะดึง x กำลังสามออกมา อันข้างหลังดึง y กำลังสองออกมา ฉะนั้นก็ดึง x กำลังสามออกมานะ ก็จะได้เป็นหนึ่งลบ z บวกกับ ดึง y กำลังสองออกมา ได้เป็น z ลบหนึ่ง ทีนี้ข้างในมันยังไม่เหมือนกันใช่ไหม ฉะนั้นเราจะดึงเครื่องหมายลบออกมา ก็ดึงออกมาเป็นลบ x กำลังสาม โดนดึงออกมาข้างในเครื่องหมายก็เลยกลับเป็น z ลบหนึ่ง บวกกับ y กำลังสองคูณ z ลบหนึ่ง จากตรงนี้เราก็ดึง z ลบหนึ่งออกมาได้แล้วใช่ไหมคะ ก็จะเป็น z ลบหนึ่งคูณกับ y กำลังสองลบ x กำลังสาม โอเค ก็จะได้คำตอบของข้อนี้ สำหรับคนที่ยังไม่ทันก็คือนี่ z ลบหนึ่งเหมือนกัน เราก็ดึง z ลบหนึ่งออกมา แล้วก็เป็น z ลบหนึ่งคูณ y กำลังสอง แล้วก็เป็น z ลบหนึ่งคูณกับลบ x กำลังสามก็ได้เป็นผลแรก ส่วนตรงนี้นะ ก็คือดึงเครื่องหมายลบออกมา ข้างในก็เลยเปลี่ยนจากลบเป็นบวก เพราะว่าเวลาคูณกลับไปมันจะได้แบบข้างบน เนี่ย ต่างกันแค่ดึงเครื่องหมายลบออกมานะ เรื่องนี้นะ ข้อนี้ก็เป็นการแยกตัวประกอบของพหุนาม ก็คือเหมือนเขาให้พจน์เทียบกระจายกระจายมา ให้เราจัดรูปใหม่ วิธีการจัดรูปแล้วก็ดูว่ามันมีอะไรเด่น อย่างอันเนี้ย ข้อนี้ก็เราก็จะเห็นเลยเนี่ย x กำลังสามเหมือนกัน ข้างหลังก็เป็น y กำลังสองเหมือนกัน เพราะฉะนั้นข้างหน้าเราดึง x กำลังสามออกมาได้แน่ๆ ข้างหลังเราก็ดึง y กำลังสองออกมาได้ เราก็ดึงออกมาแล้วก็จัดรูป นะคะ ก็จะแยกตัวประกอบได้ โอเคค่ะ